สวัสดีครับผมฮะและนี่ก็คือ Project Zomboid นะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่ละ วันที่ 9 เนาะ เราก็มาอยู่กันในบ้านหลังนี้ ซึ่งผมได้สับหัว เจ้าของบ้านไปแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้ก็ตี 2เนาะ ทุกข์ใจ โกรนกระวาย ตัวละครต้องได้นอนก่อนเนี่ย เก็บ ขวานก่อน โอ้ขวานยังสภาพดีอยู่เลยเนี่ย ใช้ได้ดีซะด้วย การตกปลาหนังสือ เอามาอ่านก่อนนะ ก่อนจะอ่านเราเอาของในตู้เย็นมา ทำกินก่อน เดี๋ยวซิมีอะไร มี เนื้อบด อ่ะ เอามา เราต้องเอาเข้าเตาก่อน โอเค ผมเข้าใจแล้วฮะ เข้าใจ mechanical Game แล้ว โอเค เปิดก่อนเลย ตั้งเตา ตั้งเวลาทำไมอะ ประมาณนี้นะ ประมาณ 350 แล้วกัน โอเค กำลังละลายน้ำแข็งอยู่เนี่ย แล้วก็รอให้เป็นสีเขียวขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะมา อ่านหนังสือก่อน โห หนังสือ สี่เล่มเลยเหรอ อ่านหนังสือรอแล้วกันนะ หลังจากที่ผมได้เล่นมาหลายๆ part มานะ ก็คือไม่ต้องมีบ้านแล้วฮะ เราค่ำไหนนอนนั่นเลยดีกว่า <laughs> เอางี้เลยนะ adventure ไปเลย สะดวกไหนก็นอนนั่นเนี่ย ถ้าเข้าไปในเมืองได้ก็จะไปนอนในเมืองเนี่ย อยากมีอาวุธติดตัวเยอะกว่านี้ อาหารได้หมดเลย ความน่าเบื่อลดตั้ง 30 เนี่ยเอ้ย 50 ความเครียดความทุกข์ใจ กระวนกระวาย ตอนนี้ที่เราต้องทำหาก็คือ บุหรี่เนี่ย <laughs> ผมนั้นไปเอาตัวบุหรี่มาเนี่ย สีอมควัน เพราะงั้นต้องให้แกดูดหน่อย ให้ตัวละครดูดหน่อยฮะ แต่ในชีวิตจริงผมไม่ได้ดูดนะฮะ <laughs> อันนี้ เล่นตามบทเนี่ย ตามบท ไส้กรอก เย้ย ลืมดูเลย สวยละ อ่ะ มันเพิ่งทำนี่ โธ่ นึกว่าสุกแล้ว เอากดผิดกดผิด ตั้งเตาอุณหภูมิ 400 แล้วกัน โอเคไหนดูสิ เป็นไงบ้าง โอ้กำลังสุกละ เริ่มหนัก มันเป็นรูปอะไรอะ เอาอะไรออกสักอย่าง เสื้อสูทอยากใส่ละแต่แบบ ช่วยไม่ได้ฮะไม่ใส่แล้วกัน แต่ ติดไท ขอติดไทแล้วกัน อย่างน้อย เสื้อเชิ้ต ไม่เอา น้ำส้มชะแลง ชะแลงเป็นอาวุธได้ด้วย ความแรงไม่เท่าขวานทิ้งก่อน กางเกงสูท ลายพังละ ทิ้งไป เอาให้มันไม่หนักฮะ สุกอย่างนอ เย้ยสุกแล้ว โทษที ปิดเตา เอานะอย่างน้อยก็กินได้นะ เอาอะไรทิ้งอีกดีนะ ขวดน้ำมีน้ำหรือเปล่า เติมหน่อย เติม ทั้งหมด มันจะหนักกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย โอ้เยอะจังเลย ใส่กระเป๋า ถั่วลันเตา นิตยสาร ช่างยนต์ ผ้าพันแผล ใส่ในนี้สิ ยาแก้ปวดด้วย ไฟฉายขนาดเล็ก หาเข้าไป ฉันมีไส้กรอกพอดี กินหน่อยไหม หิวเลย เนื้อบด สุกแล้ว ของทุกข์ใจบวก2บวกทำไมอ่ะ เก็บไว้สิเก็บไว้กินสิ ตัวละครมีไทยแต่มองไม่เห็น เฮ้ย เอาออกเถอะ อ่ะทิ้งแล้วกันนะจำใจ ไร้ประโยชน์ <laughs> โอเคฮะ ต่อไปก็จะเข้าเมืองกันอันนี้อะไรเนี่ย มันคือห้องอะไรอ่ะ อันนี้มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรเลย กางเกงเสื้อหมอน อันนี้มันตี 4แล้วนะ ตัวละครจะไม่นอนจริงๆเหรอ หรือนอนอิ่มแล้ว ก็มีบ้านอีกหลังนี่ โหมีอีกหลายหลังเลย หยิบขวานขึ้นมา ตอนนี้ผมรู้วิธีเติมน้ำมันรถแล้วนะเราต้องหาสายยางก่อนเนี่ย ผมนั้นไม่มีสายยางนี่สิ น่ามีคน หรือเปล่าไม่รู้ แต่เตรียมพร้อมแล้วล่ะ เย้ย อะไรเนี่ยโจรเหรอเนี่ย โอ้สองคนซะด้วย โอ้ยเยอะซะด้วยปิด ปิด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  เฮ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไป เฮ้ยชิบหายละ เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เฮ้ย7 วันเองเหรอ ถามจริง กุมขมับเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวดิ ไม่เอาดิไม่อยากเริ่มใหม่ <laughs> 7 วัน ก็นั่นแหละ <laughs> เฮ้ย เปิดมาอยู่กันเป็นขโยงเลย โอเค จะเริ่มใหม่ดีไหม ก็คงต้อง เริ่มใหม่นะ เริ่มนับหนึ่ง <laughs> โอ้พูดไม่ถูกแล้ว เริ่มนับหนึ่งใหม่นะ ก็สำหรับ Project Zomboid คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะ <laughs> กี่นาทีเนี่ย โอ้ บ๊ายบายฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ อาจจะมีคลิปเกมอื่นแซมๆมาด้วยนะฮะ เพื่อให้ทุกคนไม่น่าเบื่อจนเกินไปเนาะ <laughs> โอ้โธ่ บ๊ายบายฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป Project Zomboid วันที่ 1 <laughs> ฝันดีครับทุกคน บ๊ายบาย <laughs>